สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญา บอนสี ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าก็มีไม้กระถาง 6 นิ้วนะคะนำหน้าไม้หลากหลายสายพันธุ์มาให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกนะคะ ไปสะสมปลูกประดับบ้านประดับร้านประดับสวน ไม้กระถาง 6 นิ้วจะยกให้ดูทีละกระถาง ถูกใจกระถางไหนรายการไหนจดชื่อจดราคาแจ้งได้ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์ทักทายสอบถามนะคะ ในเรื่องของต้นไม้วิธีการปลูกวิธีการดูแล ก่อนการไปดูหน้าไม้ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง คุณลูกค้าจะสะดวกแบบโอน หรือว่าจะสะดวกแบบเก็บเงินปลายทางนะคะแม่ค้าขอค่าจัดส่งที่ 50 บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกลจะทำการสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะส่งให้ทั่วประเทศ ไปดูรายละเอียดนะคะ ในแต่ละกระถางกันเลยจ้ะกระถางนี้เป็นหนุมานประสานกายนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาดประมาณนี้ ปลายสวยทุกใบนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้าหนุมานประสานกายกระถางนี้นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวมที่สำคัญนะคะ กระถางนี้แม่ค้าฝากบอนกระดาษด่างติดไปให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้หนุมานประสานกายกระถางนี้ขอที่ราคา130 บาทจ้ะกระถางนี้จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ ให้ดูความแน่นของเขา มี2หน่อนะคะ กระถางนี้ก็จะรวมหน่อแล้วก็จะเป็น3นะคะ ประมาณนี้ฟูๆเต็มๆนะคะหน้าไม้ประมาณนี้เนาะขอที่ราคา80 บาทจ้ะสำหรับลุงสุรีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจัดโปรลุงสุรีให้นะคะ ต้นโตๆรุ่นเดียวกันเลยนะคะ ประมาณนี้ ลุงสุรีแม่ค้าให้ที่ราคา60 บาทจ้ะก็จะมีอยู่ราวๆ1 2 3 4ประมาณ 5-6 ต้นนะคะ ประมาณนี้เนาะขอที่ราคา60 บาทจ้ะกระถางนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ ให้ดูหน้าไม้ มี2ต้นกับอีก1หน่อนะคะ ประมาณนี้เลย รัตนรุ่งเรืองนะคะ สายลุ้นขอที่ราคา60 บาทจ้ะกระถางนี้เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ เป็นบอนโชกระดูก สีชมพูนะคะ กระดูกสีเขียวเข้มสิริโชค สิริโชคแม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้ากระถางนี้เป็นหนุมานอมพับพานะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดต้นโตมากมีหน่อแล้ว1 อมพระพากระถางนี้ขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะให้ดูหน้าไม้ละกัน บันดาลทรัพย์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา70 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบันดาลทรัพย์เช่นกันนะคะให้ดูขนาด มีหน่อมาแล้วหนึ่ง กระถางที่สองมีหน่อนะคะแม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเจ้าปอแก้วนะคะใบกลมๆมีความด่างๆเปอะๆลายประคับประมาณนี้นะคะ มีหน่อแล้วหนึ่ง เป็นเจ้าปอแก้วแผลง แม่ค้าขอที่ราคา70 บาทจ้ะ ส่วนกระถางนี้นะคะเป็นเจ้าปอแก้ว ให้ดูความด่าง ใบกลมๆนะคะด่างสวยมาก ขอที่ราคา90 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นหริพุนชัยนะคะหริพุนชัยฟอร์มกอ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ กระถางที่หนึ่ง แม่ค้าขอที่ราคา120 บาทจ้ะ หริพุนชัยฟอร์มกอเช่นกันนะคะกระถางนี้ให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวม มีหน่อมาแล้วนะคะ ขอที่ราคา120 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบานชื่นนะคะบอนกาบโทนสีชมพู น่าจะเหลือแค่กระถางเดียวนะคะบานชื่นกระถางนี้ขอที่ราคา60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเมืองเพชรบุรีนะคะเป็นบอนใบกลมนะคะเขียวมิ้น สีเขียวเหนียวซับเนาะมีความด่างนะคะเขาจะมีความด่างด่างขาว ประมาณนี้นะคะใบกลมๆโทนสีเขาจะเด่นมาก แม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้ะ องคุลิมานนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วเป็นหนึ่งในตับพุทธประวัติ ให้ดูภาพรวม แม่ค้าขอที่ราคา60 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความแน่น1 2 3นะคะ ประมาณ3ต้น ศิลาเพชรกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาให้ที่ราคา120 บาทจ้ะ ประมาณนี้เลย ศิลาเพชรกระถางที่2นะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวมต้นโตมากๆเช่นกันกระถางที่2แม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้ะ นางรากสดเทวีที่ไม่ป้ายนะคะจะมีชื่อเรียกแล้วนะคะมีชื่อว่ายักษ์วิรุณหกเนาะ แต่ละกระถางก็จะมีมากกว่า1ต้นนะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาทมีจำนวนอยู่นะคะในส่วนของนาง รากสดที่ไม่ป้ายนะคะ กระถางนี้เป็นเดือนมกราคมนะคะให้ดูภาพรวม ขอที่ราคา100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสาวขอนแก่นนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวม ใบดกใบหนาโทนสีชมพูหวานๆแบบนี้ สาวขอนแก่นแม่ค้าขอที่ราคา120 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของหงส์ดรุณนะคะ ให้ดูภาพรวมกัดสีกัดลายมาแล้ว หงส์ดรุณกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา120 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเจ้าสาวนะคะ มีความป้ายเล็กน้อย กรณีที่ไม่ป้ายเขาจะเรียกว่าคุณหญิงนะคะ แต่อันนี้ก็ยังมีความ ประปรายนะคะประมาณนี้แม่ค้าให้ป้ายน้อยไปละกัน ขอที่ราคา60 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นรวยล้นฟ้านะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ให้ดูภาพรวม ขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้า นะคะมี2ต้นใน1กระถาง ให้ดูภาพรวม ขอที่ราคา100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสัตบงกฎ ให้ดูภาพรวมนะคะ ขอที่ราคา60 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ให้ดูหน้าไม้ มี2ต้นใน1กระถาง มีความด่างน้อยปะปาย แม่ค้าขอที่ราคา70 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์กระถางที่1จะมีอยู่2ต้น ชื่อดีเป็นมงคลมากๆ เป็นบอนใบกลมใบแข็งใบหนา กระถางที่1เรียกทรัพย์ขอที่ราคา100 บาทจ้ะ เรียกทรัพย์กระถางที่2นะคะ กระถางนี้ยังไม่มีหน่อ แม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นธิดาแม่กลองนะคะยื้อสุดแขนกันเลย ธิดาแม่กลองแม่ค้าขอที่ราคา80 บาทค่ะ ในส่วนของสีมหาโพธิ์นะคะ กัดสีกัดลายมาแล้ว ขอที่ราคา80 บาทจ้ะ ตุ๊กแกก้านดำนะคะ กระถางนี้กระถางที่1แม่ค้าขอที่ราคา80 บาท ตุ๊กแกก้านดำกระถางที่2นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นรวยล้นฟ้าฟอร์มกอนะคะ มีทั้งหน้าปกติ มีหน้าแผลงติดไปด้วยนะคะ และที่สำคัญ น่าจะมีหน่อแล้ว2รวยล้นฟ้ากระถางนี้ แม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนโชจุดนะคะ เป็นในส่วนของเมืองฉิมพลี แม่ค้าขอที่ราคา60 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นซับพนม นะคะ กัดสีกัดลายมาแล้ว มีหน่อเล็กๆออกมาแล้วนะคะ ก็ไม่เล็กนะคะ หน่อเขาอันนี้คือหน่อเนาะประมาณนี้ ขอที่ราคา120 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นฮกหลงขาวนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด แม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์ฟอร์มกอนะคะ ให้ดูภาพรวม มี3ต้นนะคะ มี3ต้นใน1กระถาง เขื่อนสิริกิติ์กระถางนี้ขอที่ราคา80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นริมขอบฟ้านะคะ ให้ดูความด่าง ที่สำคัญมีหน่อมาแล้วนะคะ หน่อเขาด่างสวยมาก ริมขอบฟ้ากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะศิลาหุ้มทอง ให้ดูขนาดให้ดูไซส์ศิลาหุ้มทองด่างน้อยนะคะ มีความติดด่าง ประมาณนี้แม่ค้าขอที่ราคา 70 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดเจน2มีความด่างประมาณนี้แล้วกัน มีกระถางเดียวนะคะ มีอยู่2ต้นกับอีก1หน่อนะคะ หน่อของเขาประมาณนี้เนาะ เมืองเกาะเกร็ดด่างน้อยกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาให้พิเศษที่60 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นมณีเมขลานะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูความแน่นมี1หน่อ2หน่อ3หน่อ ประมาณนี้ มณีเมขลากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้ะ เพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมสายลุ้นๆมีความด่างน้อยๆปะปลายไปให้ด้วยนะคะแม่ค้าขอที่ราคา50 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นแม่ฟ้าหลวง แม่ค้ามีแบ่งแม่ฟ้าหลวงให้นะคะ1กระถางเป็นไม้หน่อไม้แยกหน่อนะคะให้ดูความสวย แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคา160 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นรัตนบุรีนะคะรัตนบุรีมี2ต้นใน1กระถาง แม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้า กระถางนี้ก็จะเป็นรัตนบุรีเช่นกันนะคะมี2ต้นใน1กระถาง มีมาให้เลือก2กระถางในส่วนของ EP นี้ ขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมด่างนะคะมีชื่อว่าคุ้งวิมาน มี2ต้นใน1กระถางนะคะในส่วนของคุ้งวิมาน แม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสีเลิกงามนะคะให้ดูหน้าไม้ เป็นไม้แยกหน่อนะคะไม้แยกหน่อแล้วก็มีหน่อมาอีกที ให้ดูความสวยของหน่อเขาละกันนะคะอันนี้คือหน่อ ที่ออกมาจากต้นนี้เนาะ สีเลือกงามกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา120 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเศรษฐีริมนาคนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด เศรษฐีริมนาคแม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นพญาดำรงราชานุภาพนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูความป้ายสวยทุกใบเลย ขอที่ราคา120 บาทจ้ะ พระยาดำรงราชานุภาพนะคะกระถางที่2ขอที่ราคา120 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความด่าง มี เดี๋ยวนะคะ มีอยู่ต้นเดียวเนาะศิลาเพชรกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนโชกระดูกนะคะเป็นในส่วนของยุทธหัตถี ยุทธหัตถีแม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นพญามุจลินนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วสวยมาก พญามุจลินแม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผลงนะคะมีความ ด่างๆเล็กน้อยนิดเดียวนะคะประมาณนี้เนาะ กระถางนี้ขอที่ราคา50 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสีกาญจนานะคะแม่ค้าให้ดู มีหน่อมาแล้ว สีกาญจนากระถางนี้ขอที่ราคา70 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปสายลุ้นๆมีหน่อ แม่ค้าขอที่ราคา50 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นปลาดเมืองขอนนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความเป็นกอ ขอที่ราคา80 บาทจ้า ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าก็ต้องขออนุญาตนะคะจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับอัญญา บอนสีได้ใน EP หน้า สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะขอ ก่อนปิดคลิปนะคะแม่ค้าก็แวะพามาดูดินปลูก นะบางที ลูกค้าใหม่หรือว่าหลายๆท่านที่แวะผ่านมาเจอนะ ดินปลูกของทางอัญญา บอนสีเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะใบก้ามปูไม่ว่าจะเก็บมาจาก ใต้ต้นไม้นะคะบนหลังคาประมาณนี้เนาะเราเก็บมานำไปแช่น้ำนะคะทิ้งไว้เลยแช่น้ำแบบท่วมๆทิ้งไว้2 วันจะมีน้ำแบบเหลืองๆส้มๆนะคะออกมากลิ่นค่อนข้างที่จะแรงนะคะกลิ่นเหม็นเนาะหลังจากนั้นเราเทน้ำทิ้งนะคะหมักต่ออีกสักประมาณ1 ถึง 1 เดือนครึ่งก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาผึ่งแดดตากแดดเอาไว้นะคะระยะเวลาในการตากแดดผึ่งแดดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ สภาพแสงแดดเราด้วยนะคะบางทีแดดแรงๆแดดจัดๆเนี่ยประมาณ 3-4 วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ฝนตกนะคะก็ผึ่งแดดขยันเกลี่ยหน่อยนะคะถ้าไม่เกลี่ยเนี่ยคือจะเป็นชลงชลาเอานะคะประมาณนั้น แล้วเราก็เอามาผสมกับ หน้าดินนะคะหน้าดินคือได้มาจากใต้ต้นไม้ในสวนก็จะประมาณนี้นะคะหน้าดินต้องเป็นหน้าดินจริงๆนะคะนำมาผสม ก็จะมีใบมะขามนะคะอันนี้จะเป็นใบมะขามบ้าง เล็กน้อยนะคะเอาใส่เพื่อ ให้เขากัดสีเร็วยิ่งขึ้น ยังไงก็ได้นะคะผสมกันแล้วคืออย่าให้เขาจับกันเป็นก้อนอันนี้คือบีบแล้วนะคะเนี่ย เรากำแบบแน่นๆแบบนี้นะคะคลายตัวเขาก็จะประมาณนี้อันนี้คือ ร่วนซุยนะคะ บอนสีเนี่ยเขาเป็นต้นไม้ที่รากค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แบบนี้เขาก็จะได้ เจริญเติบโตได้ดีนะคะ สูตรก็จะประมาณนี้เอาไปปรับใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ของแต่ละนะคะ แต่ละท่านบางที บางพื้นที่ไม่มีใบมะขามใช้ใบไผ่ก็ได้นะคะ แต่ว่าใบไผ่ค่อนข้างจะเหนียว สับๆให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเอามาผสม EP นี้ก็ต้องขออนุญาตจบนะคะ การนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันกับอัญญา บอนสีได้ใหม่ใน EP หน้า สวัสดีจ้ะ